ชื่อนะครับเขาจะเป็นสีเขียวนะครับนะสุหรันวิญญาณแค้นแห่งทะเลลึกนะครับ สวัสดีครับพบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับน้าจะมาแนะนำวิธีการหาชุดเซต ของอาชีพ Assassin นะครับอีก1เซตนะครับ เซตที่ว่านี้นะครับสามารถใส่ได้ทั้ง อาวุธปลอกแขนนะครับและก็มีดสั้นนะครับ เผื่อใครๆที่เบื่อๆนะครับเซตฉมังนะครับซึ่งเป็นเซตเริ่มต้นนะครับที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยนะครับสามารถทำได้ง่ายนะครับชุดเซตที่น้าจะแนะนำนะครับของอาชีพ Assassin นะครับมีชื่อว่า ชุดเซตนินจาไร้เงานะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าชุดเซตนินจาไร้เงาเนี่ยประกอบด้วยไอเทมอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากไอเทมชิ้นแรกนะครับนั่นคือหมวกกูลนะครับ คุณสมบัติของหมวกกูลนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี 2 เพิ่มหลบหลีก 2 เพิ่มโปเช 2% นะครับ แล้วก็ค่าพลังนะครับพลังป้องกันเนี่ย เกาะเขาจะอยู่ที่ 2% นะครับแล้วก็ทนทาน 5 นะครับวิธีการทำหมวกกูลนะครับหรือว่าหาหมวกกูลนะครับ จะได้จากการทำ quest นะครับที่การทำ quest หมวกกูลนะครับเดี๋ยวนะจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับเพราะว่า quest การทำหมวกกูลนะครับจะมีคำอธิบายค่อนข้างยาวนะครับนะได้ทำคลิปไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับนะเดี๋ยว ถ้าดูตรงนี้เสร็จนะครับก็ไปดูท้ายคลิปต่อได้เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นไอเทมชิ้นที่2นะครับนั่นก็คือชุดแพรดำนะครับคุณสมบัติของชุดแพรดำนะครับจะเพิ่มหลบหลีกให้เรา 20 นะครับ เพิ่มความแรงโปเช 20% นะครับ แล้วก็ค่าพลังก็คือพลังป้องกันเนี่ยเกาะ 3% นะครับทนทาน 50 พลังป้องกันเวทเกาะเวท 1% ทนเวท 27 นะครับวิธีการหาชุดแพรดำนะครับชุดแพรดำเนี่ยนะครับ ถ้าดูที่อื่นๆนะครับชุดแพรดำจะ drop จาก monster ที่ชื่อว่าซูหลันวิญญาณแค้นแห่งทะเลลึกนะครับแผนที่นะครับที่ซูหลันวิญญาณแค้นแห่งทะเลลึกอยู่เนี่ยนะครับก็คือถ้ำใต้น้ำนะครับชั้นที่ 1-5 เลยนะครับไอเทมนะครับที่ซูหลันวิญญาณแค้นแห่งทะเลลึกนะครับจะ drop ก็จะมี คาถากระดูกนะครับ รองเท้าเศษผ้าลึกลับนะครับ มีดสั้นเจ้ารัติการนะครับ มีดสั้นพยัคฆ์คำรามนะครับ ชุดแพรดำนะครับซึ่งเป็นไอเทมเซตของ เซตนินจาไร้เงาของเรานะครับที่เราต้องการ และก็ เสื้อคลุมทองคำขาวนะครับ เดี๋ยวนะจะพาไปดูนะครับ ตัวจริงของสุรันวิญญาณแค้นนะครับ เริ่มจากนะครับให้เราอยู่ที่หมู่บ้าน Southern Side นะครับ เสร็จแล้วมาคุยกับ NPC 3 สหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับ แล้วเลือกหัวข้อถ้ำใต้น้ำชั้นที่ 1 นะครับ พอเราวาร์ปมานะครับ เราจะอยู่ที่ ถ้ำใต้น้ำชั้นที่ 1 นะครับนะ เราจะเดินหานะครับทั่ว ทั้ง 5 แมปนะครับ เพราะว่าซูรันวิญญาณแค้นแห่งทะเลลึกนะครับ จะสุ่มเกิดนะครับ ในแผนที่ถ้ำใต้น้ำนะครับ ทุกชั้นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็ได้เจอซูรันวิญญาณแค้นแล้วนะครับนะ จากแมปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถ้ำใต้น้ำชั้นที่ 2 นะครับ ที่นาเจอนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเป็นๆนะครับของซูรันวิญญาณแค้นนะครับ นี่ ชื่อนะครับเขาจะเป็นสีเขียวนะครับนะสุรันวิญญาณแค้นแห่งทะเลลึกนะครับ ทิกนะครับควรจะเป็นอาชีพ Treasure Hunter นะครับในการมา drop ชุดแพรดำนะครับ เพราะว่าต่อให้ Assassin นะครับตีเท่าไหร่นะครับ ก็ โอกาสที่จะ drop ชุดแพรดำนะครับ ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับถึงน้อยมากนะครับ เพราะว่าชุดแพรดำนะครับเป็นไอเทมที่ drop ระดับ 8 ดาวนะครับนะต่อไปนะครับจะเป็นไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเข็มกลัดเกล็ดปลานะครับ ซึ่งเข็มกลัดเกล็ดปลานะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราอยู่ที่หมู่บ้าน Southern Side นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เดินมาที่ มุมซ้ายล่างนะครับของแผนที่หมู่บ้าน Southern Side นะครับ เมื่อมาถึงนะครับให้คุยกับ NPC ตัวนี้นะ ที่ชื่อว่าเซเลนนะครับ เซเลนจะถามว่า โอ้ วุ่นวายจริงเลยว่าแต่เจ้ามีธุระอะไรกับข้าหรือ เราจะเลือกหัวข้อนะครับ ภารกิจพิเศษของ เซเลนนะครับนะเซเลนจะบอกเราว่า เจ้าสนใจภารกิจพิเศษของข้างั้นหรือ ใจสู้ไม่เร็วนี่นา เอาละงั้นเอาภารกิจนี้ไปเลย ตามล่าหาเกล็ดวงเล็บนะครับก็คือเกล็ดปลานะครับจำนวน 500 ชิ้น และ เหล็กใน 100 ชิ้น เมื่อหาของครบแล้ว กลับมาหาข้า ข้าจะมีของรางวัลตอบแทนให้นะครับ เราก็จะ จำเป็นที่จะต้องไปหาเกล็ดปลานะครับ ซึ่งเกล็ดปลานะครับนะแนะนำนะครับให้ไปหาที่ถ้ำใต้น้ำชั้นที่1นะครับ ซึ่งเป็น monster ตัวนี้ก็ได้นะครับ แองเกอร์นะครับ ถ้าเรากำจัดนะครับก็มีโอกาสที่จะ drop เกล็ดปลานะครับ ตรงนี้นะครับก็อาจจะใช้เวลาในการหาหน่อยนะครับนะแนะนำนะครับให้หาตอนช่วงที่ จบหลังกิจกรรมพิรุณหากระหน่ำนะครับ หรือว่ากิจกรรมที่เราหาเศษศิลาไร้น้ำหนักนะครับ หลังจากจบกิจกรรมพิรุณเนี่ยนะครับ เราจะได้ชิ้นส่วนนะครับในการ drop จาก monster เนี่ยนะครับ2ชิ้นนะครับ ก็จะทำให้หาเกล็ดปลานะครับ อันนี้นี่คือเกล็ดปลานะครับนี่ นะ ได้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ แนะนำนะครับ map ถ้ำใต้น้ำชั้นที่1นะครับ จะมีแองกอร์อยู่ค่อนข้าง เยอะนะครับ หา เหล็กในนะครับ ซึ่งเหล็กในนะครับให้มาคุยกับเจ้าหน้าที่การรถไฟนะครับ แล้วเลือกที่ ป้อมปราการตะวันออกนะครับ พอเราวาร์ปมาที่ป้อมปราการตะวันออกนะครับ ให้เดินมาคุยกับ NPC 3 สหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับ แล้วเลือกถ้ำสัตว์ปีศาจนะครับ เมื่อเราวาร์ปมาอยู่ที่ถ้ำสัตว์ปีศาจนะครับ ให้ออกวาร์ป ที่อยู่ใกล้ๆเราได้เลยนะครับ พอออกจากวาร์ปมานะครับ เราจะอยู่ที่ราบสูง Southern Fall นะครับนะ monster ที่เราจะหาเหล็กในนะครับ ก็คือ monster ตัวนี้นะครับก็คือ ผึ้งนักต่อยนะครับ นะก็จะเป็น monster รูปผึ้งนะครับ ตัวนี้ จะ drop เหล็กในนะครับตัวนี้ นะ ซึ่ง trick ในการหาเหล็กในนะครับ ก็เหมือนกับ trick ในการหาเกล็ดปลานะครับ นั่นก็คือให้มา หานะครับ วันที่มีกิจกรรมพิรุณหากระหน่ำนะครับนะ ก็จะได้ drop 2ชิ้นนะหรือใครมีเวลาว่างนะครับ ก็มาหาทิ้งๆไว้ได้นะครับ เมื่อเราหาไอเทมครบทั้ง 2 ชนิดแล้วนะครับ ก็ให้กลับมาคุยกับ NPC เซเรนเหมือนเดิมนะครับ เซเรนนะครับก็จะมอบ โอ้ เจ้าหาของมาได้เร็วนี่ นี่เอาละนี่คือของตอบแทนที่ให้เจ้านะครับ เราก็จะได้เข็มกลัดเกล็ดปลามานะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ นี่คือเข็มกลัดเกล็ดปลานะครับ คุณสมบัติของเข็มกลัดเกล็ดปลานะครับ จะเพิ่มความแรงโปเชนะครับ 3% เพิ่มอัตราโจมตีกายภาพสูงสุด 3% แล้วเราก็จะได้ทักษะ ตัวนี้มานะครับ พลังนินจาไร้เงานะครับ แต่มันมีเงื่อนไขนะครับในการได้ก็คือจำเป็นที่จะต้องใส่นะครับไอเทมทั้ง 3 ชิ้นนะครับ พลังที่จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเพิ่มหลบหลีก 10 หน่วยนะครับ เพิ่มฟื้นฟู HP 20 หน่วยนะครับ แล้วก็จะได้รับทักษะความมืดแห่งรัตติกาลนะครับ ทักษะความมืดแห่งรัตติกาลนะครับ ก็คือ เมื่อโดนโจมตีนะครับ เราจะหายตัว 6 วินาทีนะครับนะ ทักษะตัวนี้นะครับจะคล้ายๆ ทักษะพันธมิตรแห่งเงานะครับ ซึ่งเป็น C3 ของอาชีพ Assassin นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เซตชุดนินจาไร้เงานะครับ ที่น้าแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นเซตของอาชีพ Assassin นะครับ ถามว่าเซตนี้นะครับ คุ้มในการหาไหมครับ ก็ เรียกว่าเป็นเซตที่ราคาถูกนะครับ เพราะว่า ชุดเซตนินจาไร้เงาเนี่ยนะครับไอเทม 2 ชิ้นเนี่ยนะครับจะเป็นไอเทม quest นะครับที่ได้จากการทำ quest นะครับ จะมีไอเทม drop 1 ชิ้นนะครับ ก็คือชุดแพรดำนะครับ ซึ่งชุดแพรดำเนี่ยนะ แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้รับซื้อจากผู้เล่นด้วยกันนะครับ จะ ง่ายกว่านะครับ ถ้าใครเล่นอาชีพ Assassin นะครับ แล้วไป drop ชุดแพรดำนะครับ มันค่อนข้างที่จะ drop ยากนะครับนะ นอกจากจะเล่นอาชีพ Treasure Hunter นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop เพิ่มขึ้นมานะครับ ชุด เซตนินจาไร้เงานะครับ เอฟเฟกของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ รอบ ตัวละครนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดนะมี ชุดแพรดำนะครับ ก็จะใส่ให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ นะพยายามเอา Treasure Hunter นะครับ ไป drop อยู่นะครับ ซึ่ง drop มาเกือบ 20 ตัวแล้วนะครับ ไม่ได้เลย แล้วก็พยายามที่จะประกาศหานะครับ ที่เซิร์ฟใต้พิภพแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใคร เอาชุดแพรดำนะครับ มาขายให้นาเลยนะครับ ถ้านะครับใครเจอนะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวนะจะ ไปอุดหนุนนะครับ ซื้อนะครับ ชุดแพรดำแล้วก็จะมาใส่เซตให้ดูนะครับ คลิปนี้นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำชุดเซตนินจาไร้เงานะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้เล่นบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝาก กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ